สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพา มาดู ลูกของ หรือว่าเรียกว่าผลหรือเรียกว่าเมล็ด ของว่านงาช้างนะคะ บ้านไร่วังพยอมปลูกมา นับเป็นสิบปีนะคะ เพิ่งเคยเห็นลูกของเขา หรือว่าผลของเขาก็วันนี้นะคะ พอดีเลยเดินมาถอนหญ้านะคะ ก็เลยมาเจอนี่คือลูกของเขานะคะ หรือว่าผลของเขา ตามแต่ที่ เพื่อนๆจะเรียกกันนะคะ นี่ค่ะ ลูกของเขาสวยมากๆเลยนะคะ ทำไมไม่ค่อยชัด บ้านไร่วังพยอมก็เพิ่งเห็น เป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้นะคะ กับการปลูก ว่านงาช้างโบราณนะคะ นี่ค่ะ นี่คือผลของเขานะคะ สีแดงสดเลยนะคะ แต่วันนี้ทำไมกล้องของบ้านไร่วังพยอมเห็นไม่ชัดนะคะ นี่ค่ะ สีจะสดใสแบบนี้เลยนะคะ มีผลแค่เพียงแค่สองต้นเองนะคะ นี่ค่ะ นี่คือ ผลหรือว่าลูกของ ว่านงาช้างนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอม ปลูกมาเป็นสิบปีนะคะ เพิ่งเห็นนะคะ แต่ดอกเห็นประจำนะคะ แต่ไม่เคยเห็นผลของเขานะคะ ก็เพิ่งจะมาเห็นวันนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็คืออีกหนึ่งต้นนะคะ สวย แล้วก็นับว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือผลของ ว่านงาช้างนะคะ เป็นงาช้างโบราณนะคะ คงจะมีตัวอะไรกินไปบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ รอยมีหัวงะ หัวขั้วแบบนี้นะคะ รอยมีตัวอะไรกัดกินไปบ้างแล้วนะคะ พอดีบ้านไร่วังพยอม เข้ามาถอนป่าหญ้านะคะ ก็เลยมาเจอ แล้วก็ยังมาเจอดอกของ นี่ค่ะ ว่านทิพยเนตรนะคะ ปีนี้นับว่าโชคดีมากๆเลยนะคะว่า ต้นทิพยเนตรนะคะ ปีนี้มีดอก นี่ค่ะ มีดอกให้เห็นนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ เพิ่งจะมาเห็นก็คราวนี้เองนะคะ เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าเช้าบ้านไร่วังพยอมจะมา ถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเขาบานและจะมีสีอะไรนะคะ ส่วนกอนี้ก็มีนะคะ แต่ก็ลูกเล็กหน่อย แถมมีเจ้าของเดินกันยัวเยี้ยยุบยับเลยนะคะ นับว่าเป็นโชคดีมหาศาลนะคะ ที่ ปีนี้ ว่านงาช้างของบ้านไร่วังพยอมออกดอกนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นความโชคดี มั่งมีเงินทองสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูบ้านไร่วังพยอมนะคะ ขอให้มีความสุขความเจริญนะคะ กับว่านงาช้างของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ที่เขาได้ ออกดอกมาให้ชื่นชมนะคะ วันนี้ก็พามาดูเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ